องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้เวลา 10:09 น.พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง และนายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรี รองประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้มีการวางแผนเตรียมรับมือและรองรับสถานการณ์ภัยแล้งที่คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 มีเครื่องบินขนาดกลางจำนวน 1 ลำ เครื่องบินของกองทัพอากาศจำนวน 3 ลำ ประจำการ และมีเครื่องบินขนาดใหญ่มาสนับสนุนเพิ่มเติมอีกจำนวน 1 ลำ พร้อมทั้งเปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่มเติม โดยใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศจำนวน 1 ลำ ร่วมสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขณะนี้มีหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดอุดรธานี ประจำการเพื่อปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร เติมน้ำต้นทุนให้เขื่อนและอ่างเก็บน้ำแล้ว และจะจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดขอนแก่น โดยใช้เครื่องบินขนาดกลางจำนวน 2 ลำ นอกจากนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรยังได้ปฏิบัติการฝนหลวง ภารกิจบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าและฝุ่นละออง ในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ในช่วงบ่าย องคมนตรีเดินทางไปติดตามการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทุ่งเมืองทอง ชุมชนบ้านตามา ตำบลชุมแสง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2551 โดยเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดบุรีรัมย์ มีการจัดอบรมหลักสูตรวิทยากรกระบวนการ เพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่การพึ่งพาตนเอง และพึ่งพากันเอง เพื่อนำความรู้แนวคิดกลับมาพัฒนาพื้นที่ของตนเองตามแผนกู้ชาติด้วยยุทธศาสตร์กล้วยๆ คือการนำการทำเกษตรประณีต เกษตรผสมผสาน และเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ โดยใช้กล้วยเป็นตัวนำในการปลูกต้นไม้ที่จะคืนป่าให้แผ่นดิน และยังได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาดำเนินโครงการวิจัยด้านการบริหารจัดการพื้นที่ เพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ ด้วยการขุดคลองไส้ไก่รอบพื้นที่ ติดตั้งระบบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อกระจายน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูกอย่างทั่วถึง จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน มีประชาชนและหน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน อาทิ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับสนับสนุนงบประมาณ สร้างอาคารศูนย์เรียนรู้เพื่อรองรับกิจกรรมการฝึกอบรม สำนักงานชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์สนับสนุนโครงการขุดลอกหนองน้ำตามโครงการแผนจัดการน้ำชุมชน และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบุรีรัมย์สนับสนุนโครงการจัดการดิน น้ำป่า เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน อันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอดโครงการฝนหลวง เพื่อประโยชน์ในการเพาะปลูกสำหรับเกษตรกรในภาวะแห้งแล้ง และเป็นต้นแบบที่เป็นรูปธรรม รองรับการขยายผลไปในพื้นที่อื่น ๆ ต่อไป